อยู่เลยนะคะใช้งานมา61,000กว่ากิโลนะครัะถ้าใดสนใจฟอร์จูเนอร์คันนี้ก็เรียนเชิญเลยนะคะอ่ะค่ะทุกคนขาแปดกรัมมาดูฟอร์จูเนอร์มาดูอีกคันหนึ่งบ้างนะคันนี้กับฟอร์จูเนอร์ค่ะเซมเบกิสสองจุดี่ตัว V V วีวากอปี18รถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะคันนี้เป็นสีขาวเซมเบกมีด้วยแต่สำหรับวันนี้ไม่ได้เวลาไปชอบระบบเนวิทุกกรณีค่ะคันนี้ค่ะคุณยายเชฟก้อน และค่าใช้จ่ายอื่นๆมีอยู่ในบริการตรวจสอบพิจารณาเรื่องของค่าใช้จ่ายก่อนทําการซื้อกันด้วยนะคะสําหรับวันนี้เลยเสนอราคาได้เท่าไหร่ดีเท่าไหร่รับค่ะเท่าไหร่รับเท่าไหร่ได้สะ่นเนอเลยวันนี้ขอตัต้งราคที่670,000บาท6ไปลายๆกั 6, 7, บ670,000บาทมาเลยคะ่คะแล้วก็ค้า6ก0 0 0 0บาทราคานี่น่าไปไหม<ะ>ออนไลน์ค่ะขอบคุณออนไลนะะ์กลับมาแล้วซื้อตอกันราคามาได้มากกว่าที่ฉันได้เฉลยกับจะสองราคาจะสองสี่ราคาเป็นราคาซื้อตอไปต่อกันได้กับเรจะสี่ราคาเป็นราคาเป็นต่อกได้หกพาราเป็นราคาเราจะโทรเป็น พอครบหกเป็นร <4, S 2> ักกะหกเก้า <sus> ส <Toyota> ี 46, 000, ่เก <oui> ้าสี่เก้าหกเก้าแดราคาเป็น้วกกะหกกาแปดไปตะกอนได้เจ็สบาทไหมเจ็ดสบบาทไหมกอบคุณมากสองบาทสราคาเป็นะแสน้ันห่งหมื่นหนึ่องราคาเป็นสี่หกพันรักกะแปดพันสองศออนไลน์กแสนสิบบาทมากอันนี้เชินได้ก่ะสบาทราคาเป็น้วกะหกพันมากอันนี้บิดเลยก่ะเจ็ดสองแสองมศูนยไหม

ซื้อต่อไหมออนไลน์สี่พันมาแล้วกหกพัน้าพันับมาล้านกับเจ็ปราคาเปรนจ็สิปด์บานับออนไลน์กับเจ็ดสนเจ็ดสนาสนบาทนับเ2็0สอพัออนไลน์ยังซื้อต่อบิดมาเลยกับเจ็ดหราคาเปรนล็อกกับเจ็ดแสนหาสี่พันหกพราคาเปรต่อได้กับเจ็ล็อกกับเจ็ดห้ดมเลิชนหกซูราคาเปรีล็อกกับเจ็ดแสนหกเบอร์เซนตบานับเด็ดเบนับสองเจ็ดหกสองราคาเปรล็อกกับเจ็ดนหองพันเนบาทัน เสร็จแล้วมาสมยสตอนนี้บิดได้ยังทารีตัดสินใจ4,000มา6,000ล็อก76บาทราคาเป็นล็อก่ะอีกสักไม้มา70ขอบคุณมากอ่ะ77 77 72ล็อกอ่ะอย่างสุดต่อนะบิดได้เชิญไม่ต้องรอกอ่ะ74ราคาเป็นอ่ 4, ะเสรแลวะะ้วมา4,000เสร็ม4สร็จแล้วมาตอนนี้ราคาอยู่ที่30 410ราคาอยู่ที่700 7 4็0 0มนมาแล้วค่ะ78ราคาไปี่ยนแล้วค่ะเบาทเบจบนตงสบนับสอตอนนี้ราคาอยู่ที่ลูกค้า3 0 1 1 2ราคาอยู่ที่7 7 8 8แสหราคาเปลี่ยนแล้วนะคะ7จ็8สนบาทเจสบาทเจ็บาทนับเต็ิบทนับสองนแปดบาทที่ลูกค้าหมายเลข30495ราคาอยู่ที่7 8 0 0แสนบาท 3ขายค่ะก้ลงขายกับเจ็แสนเบรบาทสามศูนย์สี่เก้าาสามศูนย์สี่าห้ปรับม้าเจ็ดแสนแบบาทกับคุณแม่ขา